ตลกไม่ออก แจ๊คปล่อยโฮไม่หยุดเปิดใจ คุณร่ำไห้ เผยเหตุสุดทางรัก แจ๊คแฟนฉันนั้นได้มาเปิดใจเลิกแฟนสาวกลางรายการของพี่คนสนิทอย่างมดดำคชาภา ส่วนสาวคุณคุณัญญานั้นก็ร่ำไห้เผยเหตุสุดทางรัก หลังจากที่ประกาศยุติความสัมพันธ์กับแฟนสาวอย่างคุณคุณัญญาไปเมื่อวานนี้ครับ แจ็คแฟนฉันก็ไปทำหน้าที่พิธีกรรายการหนึ่งกับพี่คนสนิท โดยมดดำคชาภานั้นก็ได้เปิดใจน้องรักอย่างแจ็ค โดยให้แจ็คนั้นบอกกับฝ่ายหญิงผ่านทางรายการไปเลย พร้อมกับพยายามลุ้นให้แจ็คนั้นไปง้อฝ่ายหญิงด้วย ซึ่งแจ็คก็บอกว่าเขาบอกแล้วให้เป็นเพื่อนกัน เราก็เป็นเพื่อน เราก็คิดว่าถ้ามันไม่ใช่ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ไม่เศร้า เพราะเราก็ต้องทำงานด้วย ตอนนี้ก็ยังคุยกันเป็นเพื่อนปกติอยู่ ถามว่ายังคิดถึงความดีเขาไหม แจ็คนั้นยอมรับว่าใช่ ผมเลยร้องไห้ว่าเขาดี เขาสอนผมดี พร้อมกับปาดน้ำตากลางรายการ มดดำคชาภานะครับ พยายามลุ้นให้แจ็คกลับไปง้อแฟนสาว แต่แจ็คบอกว่าง้อไม่ได้แล้ว แม้กระทั่งบอกว่าเดี๋ยวให้กุ๊บกิ๊บช่วย แต่แจ็คบอกว่ากุ๊บกิ๊บให้นมลูกอยู่ ก่อนที่มดดำนะครับจะให้แจ็คนั้นโทรหาอดีตแฟนสาวกลางรายการ โดยสาวคุณคุณัญญานั้นก็กำลังดูรายการอยู่ด้วย มดดำถามว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร ซึ่งคุณก็ตอบว่าไม่ได้ทะเลาะกันกับคุณแจ็ค หลังๆเหมือนเพื่อนกัน หนูไม่ได้เป็นคนบอกเลิกด้วย เราตกลงกันว่าเราเป็นเพื่อนกันดีกว่า ถามว่ากลับมาเป็นแฟนกันได้ไหม สาวคุณนั้นกล่าวว่า กับคุณแจ็คหลังๆเราห่างกัน วันนี้ status แบบนี้น่าจะทำให้เรามีความสุขมากกว่า เราสองคนพยายามกันมากแล้ว โดยระหว่างคุณนะครับตอบคำถามให้กับมดดำ แจ็คแฟนฉันนะครับถึงกับร่ำไห้สุดกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ พร้อมกับเอามือกุมหน้าร่ำไห้อย่างหนัก มดดำบอกสาวคุณว่ามันร้องไห้หนักแล้วนะเนี่ย ซึ่งแจ็คหันกลับมาบอกว่าไม่ได้ร้อง โดยคุณกล่าวต่อว่าพยายามที่สุดแล้ว ตอนนี้มันก็ไปต่อไม่ได้ เราก็เห็นเหมือนกันที่คุยกันไป แต่ถ้ามันใช่วันหนึ่งก็คงหวนกลับคืนมา ตอนนี้ถ้ากลับไป แจ็คก็ไม่มีความสุข คุณก็ไม่มีความสุข ถ้าต้องมาพยายามอะไรมันมากกว่านี้ ถามว่าห่วงอะไรแจ็คไหม อดีตแฟนสาวนะครับถึงกับร่ำไห้ออกมาว่า ตั้งแต่วันแรกที่คบกัน คุณพูดยังไงวันนี้ก็พูดเหมือนเดิมว่าจะหวังดีกับแจ็ค ไม่ทำร้ายอะไรแจ็ค ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ยังคุยกันอยู่ ยังเป็นกำลังใจให้แจ็คด้วย อยากบอกแจ็คว่าคุณอยู่ตรงนี้เสมอ หวังดีกับแจ็คเสมอ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง คุณกับแจ็คคงไม่ได้ห่างหายกันไปไหน เพราะเปิดทีวีก็เจอแจ็คแล้ว ก่อนแจ็คนะครับจะร้องไห้หนักอีกครั้ง พร้อมกับปาดน้ำตาที่ไหลออกมาตลอดเวลา พร้อมกับขอบคุณคุณคุณัญญาอดีตแฟนสาว เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ